อ่ะงั้นเราก็เริ่มกันอ่ะทำตามอาจารย์เลยรอบที่หนึ่งอ่ะ หายใจออกไม่เก่งนะ ยกขาขึ้นเห็นไหมครับ เบาๆก่อนนะ สติอยู่ที่ท้องและนิ้วดูนิ้วอาจารย์นะเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งมั่งนิ้วชี้มั่งนิ้วโป้งนิ้วชี้อย่างเงี้ยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาความถนัดเห็นไหมครับอันนี้มันนิ้วโป้งถนัดกว่าไงนะครับ อันนี้ก็นิ้วชี้ รอบที่หนึ่งถูกไหมครับ โกยเข้าสะดือนะโกยเข้าสะดือ ลองทำดูครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอาจารย์ทำประจำอ่ะแล้วทำตอนไหนครับ ถ้าเกิดเราไม่ท้องผืดท้องเฟ้อเราจะทำให้เป็นนิสัยคือทำให้ท้องมันแข็งแรงเราทำวันละสองรอบอาจารย์ทำตอนอาบน้ำอ่ามันง่ายหน่อยเพราะว่าอาบน้ำมันมัน มันสะดวกมันเห็นท้องเราถูกไหมครับแล้วเราก็กดได้ดีขึ้นนะครับแล้วมีสบู่บางครั้งมันก็ช่วยไงมันก็ลื่นถูกไหมครับมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เราอาบน้ำทุกครั้งท้องเราจะว่างส่วนใหญ่เพราะว่าเราจะอาบน้ำแล้วเราไม่ได้เพิ่งกินข้าวแล้วอาบน้ำประจำให้แบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราท้องอืดท้องเฟ้อเราก็นวดได้อย่างนั้นแล้ววันหนึ่งทำอย่างต่ำประมาณรอบถึงสองรอบ สองรอบกำลังดีนะเช้าเย็นอะไรอย่างนี้นะครับทำเป็นนิสัยพูดได้ง่ายเวลาเผลอ อยู่ข้างนอกต้องรอแฟนแฟนไปช้อปปิ้งเราก็นวดท้องเราเองได้ถูกไหมครับเราพยายามนวดให้มันดีอ่ะ ตามศาสตร์วิชาจีนหรือไทยเนี่ยใครที่นวดท้องบ่อยๆคนนั้นอายุยืนอ่าไปไป search ได้นะ อาจารย์ไม่ได้พูดเล่นๆนะแค่นวดอย่างเงี้ยแหละนวดโกยเข้านี่แหละค่อยๆโกยไปเรื่อยๆเนี่ย อายุยืนนะ เพราะคนส่วนใหญ่จะตายเพราะการกินเนี่ยแหละก็คือนี่ท้องการย่อยถูกไหมครับ